สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้เวลาทูน่าปาร์ตี้แล้วนะครับ และวันนี้เมนูจาก Nautilus Tuna คือ
เบคอนม้วนมูสทูน่าซอสครีมวาซาบิเสิร์ฟคู่กับแผ่นปอเปี๊ยะทอดกรอบ
ชื่ออลังการกิ๊บเก๋ยูเรกามากเลยนะครับ เมนูนี้ครับ ใครจะมาเป็นคนแนะนำสาธิตการทำแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายนราธรสัตย์ซื่อครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อดีมครับ
น้องดีมครับแหมเมนูนี้เนี่ยเป็นยังไงได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจากสลัดครับ ก็เหมือนเป็นสลัดผักแต่เราจะใส่พวกเบคอนมูสทูน่าไปเพื่อเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น
Let's party เรามาดูส่วนผสมของเมนูนี้กันครับว่ามีอะไรบ้างครับ แนะนำหน่อยครับ เราได้รู้ถึงส่วนผสมไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูกันว่าวิธีการทำเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกเลยครับน้องดีมครับ
ก็คือเราจะนำทูน่านะครับ ใส่ในเครื่องปั่นครับ
อืม
จากนั้นก็ใส่ซอสครีม
แล้วก็ต่อด้วยหมูเด้ง อ่าแล้วก็ปั่นนะครับ เอาทามูสลงไปครับ
ใช่ครับ
คิดว่าเมนูนี้ทำให้เกิดความรู้สึก good feeling ยังไงได้บ้าง
ก็เราจะให้ความตื่นเต้นกับอาหารนะครับ
ครับด้วยสาหร่ายอีกหนึ่งชั้นนะครับ
จากนั้นเราก็ม้วนครับ
เตาอบที่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบองศาครับ
นานเท่าไหร่ครับ
สิบห้านาทีครับ
ว้าว เสร็จแล้วครับ หลังจากที่อบมา สิบห้า นาที เสร็จแล้วครับ เมนูนี้ ขอชื่อเมนูนี้อีกทีได้ไหมครับ น้องดีมครับ
เบคอนม้วนมูสทูน่าซอสครีมวาซาบิเสิร์ฟคู่กับแผ่นปอเปี๊ยะทอดกรอบครับ
ดูวิธีการทำได้เลยนะฮะ ที่ YouTube Search ว่า Nautilus Good Feeling นะครับ ก็จะมีทุกเมนูที่รับรองว่าจะต้องถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะ และเมนูไหนเนี่ยที่มียอดวิวสูงที่สุด ก็จะมีรางวัลให้นะครับ เป็นรางวัลชนะเลิศ แล้วก็รองชนะเลิศ สอง รางวัลตามลำดับเลยนะฮะ Nautilus Good Feeling ความรู้สึกดีๆ เริ่มที่สิ่งดีๆครับ